สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ ช่องหมอลำใจเกินร้อย111 คลับ และก็เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยผู้ติดตามตามติด หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย ทุกท่านครับพี่น้องครับหลังจากที่การแสดงของห้องได้หยุดเดินสายที่โควิด-19 ระบาดในระลอกที่ 3 นะครับ กะ มาประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะฮะเขาได้หยุดเฮ็ดงาน แต่ผลงานมันจะต้องเกิดตอนนี้ก็เปรียบเสมือนว่าเขาปิดฤดูกาลไปในโตแล้วนะครับแต่ว่าเขาก็ต้องเตรียมพร้อมซ้อมผลงานใหม่ครับ ในเบื้องต้น ผู้ติดตามทุกๆคนก็คงสิรู้จักว่าผมสิเป็นคนใส่ใจในเรื่องชุดของการแสดง นะครับอุปกรณ์การแสดงหน้าเวทีชุดต้องงามต้องอลังการ นะครับมีบ่มีก็หามาเฮ็ดตั้งแต่ปีแรกที่ตั้งวงนะครับ ย้อนขึ้นไปหลายปีตั้งแต่บ่ทันได้มาเป็นหัวหน้าหมอลำ นะฮะ ไปเบิ่งคอนเสิร์ต ใน VCD คอนเสิร์ตก๊อตจักรพันธ์คอนเสิร์ตฝนธนสุนทรคอนเสิร์ตเอกชัยศรีวิชัย นะครับหรือไปเบิ่งหมอลำคณะใหญ่ๆปฐมระเบียบเสียงอีสานจังซี่ชุดเพิ่นงาม นะครับก็มีความฝันว่าคันมือหนึ่งได้มาเป็นหัวหน้าหมอลำนี่สิเฮ็ดชุดให้มันงาม นะฮะและที่นี่ปีที่สิตั้งวงปี จากระเบียบผมซื้อบัตรเบิ่งคอนเสิร์ต ก๊อตจักรพันธ์นะฮะบัตร 2,000 เลยดิครับ นั่งอยู่กลางๆเพื่อที่สิไปเบิ่งนะฮะ ประทับใจตั้งแต่ นักร้องบ่ทันได้ออกมาครับ แดนเซอร์ออกมาเพลงแรกเขาก็มีความรู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจกับชุดการแสดงของเพิ่น นะครับหางเครื่องกับผู้งามก็มีความฝันว่า เฮาต้องเฮ็ดให้มันได้ถึงบ่ได้ซ้ำเพิ่นกะให้มันใกล้เคียงนะฮะก็จังได้มีการเฮ็ดชุด ตั้งแต่ปีแรกลงทุนกับชุด เงินล้านหนึ่ง สำหรับการเฮ็ดวงหมอลำเนี่ยคันอยากให้ชุดงามเนี่ยเงินล้านหนึ่งเป็นเงินที่หน่อยนะครับ เป็นเงินหน่อยนะครับเพราะว่าส่วนมากเพิ่นสิลงทุนกัน ที่เพิ่นเป็นวงพอวงแม่ที่เพิ่นเฮ็ดมาก่อนเพิ่นลงทุนชุดแต่ละปีนี่ประมาณ 3-4 ล้านเป็นอย่างต่ำนะครับ ผมมีเงินแค่1 ล้านบาทตอนนั้นสำหรับตัดชุดในปีแรกเฮ็ดจังใด1 ล้านบาทมันจังสิสวยงามจังสิอลังการได้ผมก็ลงมือโดยตัวเองครับซื้อของด้วยตัวเองนะครับ พาหุรัดเยาวราชเสือปลาสำเพ็งนี่ย่างใส่เวลาย่างเป็นมือๆเพื่อที่จะไปซื้อของในปีแรกที่เฮายังบ่ทันได้รู้จักไผเฮาต้องไปหาแหล่งของพวกผ้าพวกอุปกรณ์ต่างๆในด้วยตัวเองนะครับคนจังสิตัวบ่ได้ ต้องเป็นพันๆหมื่นๆร้านค้านี่ครับร้านที่เพิ่นมาขายของเนี่ยต้องไปถามทีละร้านว่า สินค้าแบบนี้มีบ่ราคาเท่าใด นะครับ เพราะว่ามันจังสิเฮ็ด ใน มันจังสิเฮ็ดตามงบที่มีอยู่ในมือนะฮะก็ต้องไปหาร้านที่ถูกที่สุดแล้วก็ได้ของดีที่สุด ย่างเป็นมือละ10กิโล20กิโลนี่ครับอ้อมนะครับแล้วก็วงเวียนใหญ่อีกหม่องนึงนะครับเพื่อที่จะซื้อของปีแรกก็มาเฮ็ดโดยตัวเองโดยการออกแบบแล้วก็เอิ้นหมู่สร้างเย็บมาเฮ็ดตามแบบที่เจ้าของออกแบบนะครับบางเทื่อก็เข้าไปเบิ่งในอินเทอร์เน็ตนะครับไปเบิ่งแบบของเมืองนอกแบบของแดนเซอร์ฝรั่งอิหยังเสียครับชุดพวกเต้น ชุดคาบาเล่ชุดของนางโชว์อิหยังประมาณนี้ครับก็คือเฮาก็มาเฮ็ดเพราะว่าอยากให้มันงามเนาะนะครับก็เลียนแบบก็ก๊อปปี้เพิ่นก็ดัดแปลงนิดๆน้อยๆอิหยังประมาณนี้ครับ เพราะว่าผม เป็นช่างเย็บผ้ามาก่อนผมก็มีพอเดาออกว่าชุดแบบนี้มันต้องเริ่มต้นจากจุดใดก่อนนะฮะปีต่อๆมา ก็เริ่มที่สิมีช่างเป็นของวงโดยการฝึกน้องๆแดนเซอร์ที่เป็นแดนเซอร์ครับ ที่บ่ได้กลับบ้านนะบางคนช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยปกติจะต้องแยกย้ายกันหมดแต่ก็มีน้องๆบางคนที่บ่ได้กลับบ้านผมก็เอามาฝึกมาเรียนเย็บผ้ามาเรียนตัดนะครับบอกรายละเอียดเบื้องต้นในการเย็บผ้าเพราะว่าชุดแดนเซอร์เนี่ยมันเนี่ยครับ เขามาเบิ่งครับ ชุดแดนเซอร์เนี่ยอันนี้ชุดเก่าตั้งแต่ปีแรกเลยครับผมบ่ได้ใส่ปีเดียวแล้วก็เก็บไว้นะฮะชุดแดนเซอร์นี่คือมันเป็นผ้ายืดนะครับแค่เขาเข้าใจหลักการหลักๆกับพ่อว่าบ่ต้องเอาให้มันเป๊ะหลายนะครับเพราะว่าเราใช้ผ้ายืดนะครับ นะฮะเขาก็ได้บอกหลักการน้องๆว่าตัดผ้าเฉลียงเป็นแบบใดนะครับนี่ครับผ้าเฉลียง เนี่ยครับเนี่ยการสิเฮ็ดผ้าย่นๆเป็นระบายแบบเนี้ยมันต้องเริ่มต้นจากการตัดผ้าด้วยครับนะครับก็บอกน้องๆว่าการตัดผ้าเฉลียงเป็นแบบไหนนะครับตัดผ้าวงกลมคืออันนี้ผ้าวงกลมเนี่ยผ้ากระโปรงเนี่ยตัดแบบใดนะครับหลักการเบื้องต้นก็บอกน้องๆนะฮะตอนนี้ก็เฮ็ดงานกันอยู่3คนครับผู้กำลังหยิบอยู่นั่นโอน้องโออ่ะเอียงก็ซื้อเฟซเพิ่น โออนุพัฒน์นะครับอันนี้เป็นช่างเย็บ ผู้นี้เป็นหลายหน้าที่ครับเป็นทั้งแม่บ้านและก็เวลาว่างก็คือมาเฮ็ดงานชุดนะครับตอนนี้กำลังซ่อมแซมของเก่านะครับประดับตกแต่งอันนี้ฝ่ายตกแต่งบ่ เพ่นสีใจเกินร้อยบางมือเพิ่นก็มีไลฟ์สดนะครับอันนี้ก็เป็นผู้อำนวยการ <laughs> เพราะว่าเฮ็ดหลายหน้าที่
สวัสดีคร
ครับเฮ็ดหัลายหน้าที่ครู่ต้อยครับออกหลายคลิปแล้วล่ะครู่ต้อยนะครับอันนี้ก็เป็นคนเก่าเนาะ
บ ครับคนเก่า
เขาสั่งมาคนเก่านะครับปกติก็มีคุณน้ำแต่ว่าคุณน้ำช่วงนี้เพิ่นมีกิจการส่วนตัวก็เลยยังบ่ทันได้มาเฮ็ดงานนะครับ ครับก็บอกหลักการเบื้องต้นน้องๆเอาน้องๆคนที่บ่ได้กลับบ้านนี่ครับมาฝึกมาหัดมาเรียนรู้กับการตัดเย็บจากคุณโอเนี่ยบ่เคยเย็บปักถักลอยเลยเริ่มต้นจากมาเฮ็ดหน้าที่คือเพ่นสีนี่แหละนะครับเป็นฝ่ายตกแต่งต่อมาก็ มาคุกคีแม่นบ่ครับมาคุกคีก็เริ่มมีประสบการณ์เริ่มได้ยิบเป็นก็เริ่มตัดผ้าเป็นตอนนี้เก่งแล้วนะครับเป็นฝ่ายตัดผ้ามื้อนี้ อันนี้ก็คือเป็นที่มาของการที่มีชุดที่สวยงามตั้งแต่ปีแรกเลยเด้ครับคันพี่น้องมาเบิ่งหมอลำใจเกินร้อยเนี่ย ก็ได้ย่องหลายอยู่ว่าชุดหมอลำใจเกินร้อยสวยงามอลังการนะฮะจริงๆเราคันเฮ็ดกันอีหลีเนี่ยครับใส่เงินจำนวนบ่หน่อยนี่ครับปีต่อๆมาเนี่ยเขาก็มาพัฒนาก็คันมีเงินแน่อันใดที่มันดีมันงามก็ซื้อมาเพิ่มเติมนะครับก็หลายพอสมควร ครับ ก็จังได้ชุดที่มันสวยงามเรื่อยๆมาบางอันผมก็ทายเท่แบบแบ่งให้วงอื่นไปใส่แน่จังน้ำวีหกตั้งวงใหม่ผมก็ให้เขายืมไปแต่ว่าก็ได้ขึ้นมาแล้วล่ะนะครับพี่น้องนะครับตอนนี้เขาสิเอาชุดเก่านี่ครับชุดตั้งแต่ปีแรกครับชุดตั้งแต่ฤดูกาลแรกนะฮะ เหลือไว้แต่แบบนี้ปกติมันสิมีขนมีอย่างเขาถอดออกเพราะมันเก่าแต่ว่าสภาพของ body นี่มันใส่ได้อยู่มื้อนี้ก็เลยสิมา renovate ใหม่นะครับหัวนี่ก็เป็นหัวเก่าครับพี่น้องก็มาแต่งเติมให้มันเป็นชุดใหม่ในปีนี้ที่เฮาสู้กับโควิดที่ต้อง save รายจ่ายเข้ามาแต่การ save รายจ่ายเนี่ยมันก็ต้องควบคู่ไปกับการที่มีผลงานที่มีคุณภาพประหยัดรายจ่ายได้อยู่แต่ผลงานก็ต้องดีคือเก่าชุดก็ต้องงามคือเก่ามื้อนี้ก็จังสิได้มาเฮ็ดอันนี้นะครับเอาชุดเก่ามา renovate ผ้าตัวนี้ซื้อมาใหม่เนาะซื้อมาใหม่เฮาสิมาเฮ็ด มาเฮ็ดใส่เสริมให้มันเป็นชุดใหม่อันนี้ เอาใส่นี่น้ำสองสั้น ติดระบายเข้าไปครับเพิ่นม้วนริมไว้เรียบร้อยนะครับตัดผ่าวงกลมมาเป็นกระโปรง ติดระบายไว้เรียบร้อย ใส่นี่ ใส่นี่แล้วก็ใส่จากประมาณนี้นะให้มันไอ้นั่น
บ่พับลงนะครับใส่เลย
บ่พับลง จริงๆก็อยากเฮ็ดอันนี้อยู่เด้นาย อยากเฮ็ดให้มันเป็นประมาณเนี้ย ประมาณนี้ลงมาอยู่ คือเฮาจิกปลายมันไว้แบบนี้ เนี่ยอันนี้คือตัดแค่นี้ตัดแค่นี้
เราก็ต้อง ห้องก่อนห้องผ่า
ห้องผ่าเดี๋ยวหามา เมื่อรุ่นห้องเดี๋ยวไอ้สิซื้อริบบิ้นผ่ามาแต่อันนี้ขึ้นตัวอย่างสักคนบ่เป็นหยัง
ครับ
ย้ำอีกรอบนึงย้ำอีกรอบตัดแค่นี้ก่อน ตัดแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพี่น้องถ้าติดตามว่า ชุดเก่าเนี่ยเฮาสิมา renovate ใหม่มันสิเป็นแบบไหนสิแปลกหูแปลกตาบ่ นะครับ ย้ำอีกรอบนึงมันก็น่าสิอยู่ แต่ว่าคันมันของมันบ่หลากเกินไป นี่ครับ อันนี้เพิ่น ม้วนระบายไปเรียบร้อยก็มาติดก็สิเอามาใส่แบบนี้ประมาณนี้ นะครับมาออกแบบผ้าน้องๆเฮ็ด มันใส่ประมาณนี้ นะครับ นี่ครับ บัดนี้ก็สิมาใส่แขน เวลากลางปีกกลางหางใส่เพ้นสีลุกขึ้นมากลางปีกกลางหางเบิ่งกันน่ะ <laughs> เอาใส่มือเบิ่งดูเฮ้ย โอ้ยบ่ได้ไปล่ำเหรออ้วนน่ะ เอาใส่มือเบิ่งทางพุ่นใส่น้ำตะลุก นี่แม่ทางพี่ใส่น้ำ นี่แม่จับชายทางพี่ไหม ห่วยมาหมุนอ้อมเจ้าของปันมาขี้เหี้ยแท้ เอานี่บอนี่แม่ปล่อยลง เนี่ยครับก็สิประมาณนี้เอาเต้นดูป่ะนี่ เนี่ย อันนี้มันก็เพิ่ม คันหางเครื่อง20คนนี่ก็เต็มเวทีครับกลางออก นะฮะ ก็สิเฮ็ดประมาณนี้แหละครับชุดนี้ นะครับ เฮ็ดเองครับลงมือด้วยตัวเองคือผมก็คิดว่าการใส่ใจของเฮามันสิเฮ็ดให้การทำงานเฮาปัญหาหน่อยลงนะครับคันหัวหน้าลงมือมาเฮ็ดด้วยตัวเองเฮาสิเข้าใจคนสิตัวบ่ได้นะครับเพราะว่าการเป็นหัวหน้าหมอลำมันเสี่ยงกับการถือตัวคือหยังนี่เด้พี่น้องคันเฮาบ่ฮู้ด้วยตัวเองหนึ่งเนี่ยของทุกอย่างเนี่ยผมฮู้ราคาหมดแม้กระทั่งพลอยเม็ดนึงเนี่ยผมฮู้นะครับกาวแท่งนึงเนี่ยผมฮู้ว่าซื้อมาเท่าใดผ้าชิ้นนี่ผมฮู้ว่าซื้อมาเท่าใด นะครับผมฮู้ว่ามันต้องไปซื้ออยู่ไสมันจังสิถือเนี่ยครับทุกคนผมก็สิซื้อของมันสต็อกไว้แบบนี้ล่ะครับนี่ครับกาวจังซี่ สั่งเอ้า แท่งใหญ่เหมือนบ่นี่ครู่ต่อย โอ้กาวก็สิซื้อมาไว้จังซี่เลยครับที่ละหลายๆ40-50 กิโลนะครับเป็นเงินก็เป็นหมื่นกว่าบาทนะฮะของพวกเพชรพวกพลอยจังซี่ครับซื้อมาไว้นะครับแบบนี้ครับถุงหนึงก็ประมาณ100กว่าบาทนะฮะคันซื้ออยู่น้ำบ้านเฮานี่ประมาณถุงละ4หรือ500นะครับแต่ว่าคันเฮาซื้อไปซื้ออยู่แหล่งที่เขาขายส่งนำเข้าจากจีนโดยตรงก็ประมาณ100กว่าบาทนะครับแต่ว่าคันสั่งหลายอีหลีแต่ละปีผมสิมีสต็อกซื้อของจากประเทศจีนอยู่เมืองเจอเจียงนะครับแถวติดกันกับฮ่องกงนะครับซื้อพวกเพชรพลอยที่มาประดับเนี่ยครับสั่งจากฮ่องกงสั่งจากเจอเจียงนะครับแล้วก็ขนต่างๆนี่ครับพี่น้องอยู่เมืองไทย ประมาณย้อนกลับไป2ปีเนี่ย ที่ผมบ่ทันนี่ 2-3 ปีที่ผมยังบ่ทันได้รู้จักของเมืองจีนนี่ครับผมต้องไปสั่งมาจาก วงเวียนใหญ่กิโลหนึ่งประมาณ 9,000 บาทอยู่จีนเนี่ยประมาณกิโลละ 3,000 บาทต่างกัน2เท่านะครับ ปีแรกๆก็ย่อมเสียอยู่ครับแต่ว่าเฮาก็หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆจนได้รู้จักแหล่งของที่มันราคาถูกลงเฮาก็ซื้อด้วยตัวเองนะครับ มื้อนี้ขออนุญาตพี่น้องนะครับให้พี่น้องเห็นภาพที่แต่งตัวบ่ค่อยเรียบร้อยปานใดสบายๆเพราะว่ามันเฮ็ดงานแล้วก็อากาศก็ร้อนแห้งนะครับมื้อนี้นะฮะก็เลยใส่เสื้อผ้าที่บ่ค่อยเรียบร้อยนี่ครับตอนนี้ก็คือเป็นหม่องเก็บห้องเก็บของอุปกรณ์ขนนกยุง นะครับนี่ก็ 2-3 ปีแล้วก็ยังใส่ได้คันเฮาเก็บรักษาดีนะครับ นี่ครับชุดพวกขนนกกระจอกเทศนะฮะ แล้วก็ขนต่างๆอุปกรณ์ชุดการแสดงที่แบบ ที่ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยครับเขาเก็บไว้เพื่อเอามารีไซเคิลใส่ประโยชน์ ปีที่2ที่3ที่4นี่ปีที่2ที่3ผมใส่ชุดใหม่หมดเลยนะครับ ผมใส่ชุดใหม่หมดเลย ใส่เงินในการตัดชุดเนี่ย ทั้งที่ค่าแห้งเป็นคนในวงของเจ้าของนะครับ ประมาณปีละ 3-4 ล้าน แต่พอแต่เจอโควิดปีที่แล้วก็เซฟลงให้ประหยัดลงนะครับของเขาก็สั่งมาจำนวนหลายก็สั่ง ที่มาเป็นใหม่เป็นม้วนแบบนี้ครับอันนี้คือกองผ้าเด้ครับเห็นบ่เนี่ยครับผ้าตัวนี้ใส่เฮ็ดเวทีแล้วก็ใส่เฮ็ดรองเท้าแล้วก็ใส่เฮ็ดชุด นะฮะพี่น้องนะครับสั่งมาไว้เป็นม้วนเป็นม้วน นะครับนี่เป็นกองผ้าข้างในก็เป็นกองผ้านี่ครับขนนี่สั่งมา ปีนั้นสั่งขนพวกนี้ครับจากประเทศจีน สั่งกับพ่อเอระเบียบวาทศิลป์โอนเงินไปเพิ่นประมาณ2 ล้าน แบ่งกันครับพ่อแบ่งกันกับระเบียบวาทศิลป์ นะครับเดี๋ยวเขาไปเบิ่งชุดกันนะครับไปเฮ็ดชุดนี้ให้แล้ว ก็จังสิไปอาบน้ำนะครับเฮ็ดงานกับผ้านี่ต้องจริงๆต้องใส่แมสด้วยครู่ต่อย ต้องหาแมสมาใส่เด้เดี๋ยวฝุ่นผ้าเข้าไปในปอด ใส่
อันนี้เย็บใส่นี่ก่อน
แมนอันนี้ใส่นี่ เอาใส่นี่ก่อน แล้วก็แล่นเอานั้นมาใส่สั่นหนึ่ง อันนี้พับหมองนี้ลงก่อน เดี๋ยวอันนี้ไปเวลานั้นเขามาสอยใส่เด้
อ๋อครับ
อันต่อไปเฮ็ดยาวกว่านี้นิดนึงก็ได้ คือสิใส่2เส้นสั่นซ้ำนี่ก็ได้ที่ถ้าคัน2เส้นมันก็สิเป็น อุ้งปุ่งน้ำเดี๋ยวเขาเฮ็ดเบิ่งก่อน <laughs> แต่ว่าใส่เส้นเดียวกันได้เนาะพับ เอามาเบิ่งไกลๆมือกล่อง พับมาไล่หนาเลยนะเพราะว่าเขาสิอันยิบ ระบายทับนี่มันก็สิได้เก็บเขาบ่ต้องไปผงยาก นะครับ การตัดชุดหางเครื่องนี่มันบ่ได้ยากเด้ครับเพราะมันเป็นผ้ายืดแล้วมันบ่ได้รายละเอียดหลายดอกว่าแต่มันเข้ารูปเข้าทรงแล้วมันสวยงามใหญ่สีสันสดใส นะฮะชุดใจเกินร้อยนี่ต้องสีสันสดใสเหลืองก็ต้องให้ฮู้ว่าเหลืองแดงก็ต้องให้ฮู้ว่าแดงนะครับส้มก็ต้องให้ฮู้ว่าส้มเขียวก็ต้องเป็นเขียวสะท้อน สิบ่เฮ็ดสีอันสีบ่เฮ็ดสีอัน สีเขาเอิ้นว่าสีหยังล่ะสีพ่อกำกาเด้ครับ <laughs> สีพ่อกำกาคืออย่างเช่นแบบสี ตุยตุยสีเทาๆจังซี่สิบ่เฮ็ดสิเน้นสีสันสดใสครับ สิเน้นสีสันสดใส อันนี้จิกอันนี้ ปึ๊บ แลนทับเส้นหนึ่ง ทีนี้เขาก็เอาไอ้หูสร้างใส่เพ้นสี เอาหูสร้างสีฟ้ามาห้อยใส่เด้อ นั่นหูสร้างสีฟ้ามาห้อยใส่ตัวอย่างเบิ่งจักโต เดี๋ยวให้พี่โอเฮ็ดแล้วก่อน เดี๋ยวเบิ่งพี่โอเฮ็ดงานก่อน ครับ คันเพ้นสีใส่นี่ลาก ชุดนี่ สมัยนี้ก็หาผู้หญิงแท้ยากครับส่วนมากก็สิสาวประเภท2ก็เลยแบบชุดแดนเซอร์ผู้หญิงนี่ก็ต้องเอาใส่สาวประเภท2นะครับอันนี้มันหลงฝูงมาจังไหนบุญนี่ <laughs> ผัวเป็นสร้างซ่อมดิเฮ้ยแม่นบ่ผัวเป็นสร้างซ่อม หลงฝูงมาผู้หนึ่ง ปีแรกๆเชอรี่ก็เป็นหางเครื่อง แน่นมัญญพรก็เป็นหางเครื่อง น้องชมพู่น้องใยไหม น้องแต้วสุจิตา แล้วก็ไผอีกล่ะฮึน้องอ้อน แม่นบ่ปีแรกๆนี่ปีมิดมิ่งแท้นี่แถวหน้ามิ่งแท้เหมือนน้องมิ้นลดาเนี่ย นางเอกปฐมบันเทิงศิลป์ผู้อยู่เดียวนี่นะครับแต่ก่อนก็อยู่ใจเกินร้อย เดี๋ยวนี้ <laughs> เดี๋ยวนี้เหลือผู้เดียวแต่เพ่นสีก็มาแต่ปีแรกมันบ่ <laughs> โอ้มีน้องวาดน้ำผู้หนึ่งเนาะนะครับ น้องวาดผู้หนึ่งแดนเซอร์ผู้ยิ่งของใจเกินร้อย นะครับเดี๋ยวนี้ยังผู้เดียวนอกนั่นสาวสองหมดนะครับ นี่แหละก็บ่ตายย้อนสาวประเภทสองหมอลำวงใดบ่มีกระเทยนี่โอ้ยขาดสีสันครับ เป็นวงบ่ได้เว้าซะง่ายๆคันวงใดบ่มีกระเทยนี่เป็นวงหมอลำบ่ได้ให้ว่าเจ้าได้เศร้าเฮ็ดโลด <laughs>
น้องเอมมากับแม่หญิงค่ะ
อันใดก็
น้องเอมมากับผู้หญิง
โอ้น้องเอ็มมาก็ไม่ยิ่งเต โอ้น้องเอ็มมาก็ไม่ยิ่งเพิ่นเบิ่งอยู่บ่ล่ะ
เบิ่งอยู่
เต น้องเอ็มมาก็ไม่ยิ่งแท้มาแต่ปีแรก แต่ว่าหางเครื่องใจเกินร้อยนี่สวยเด้ครับ ผมยังอ่อนซ่อนลูกน้องเจ้าของเวลาไปนั่งแง่งเบิ่งเขาเต้น นะครับ หางเครื่องมีแต่ผู้สวยๆทุกรุ่นเลยนะครับตั้งแต่ปีแรกมาสวยสืบต่อกันมาคู่ชาติเพิ่นกับฝึกให้น้องๆเพิ่น เป็นสาวประเภทสองก็จริงอยู่แต่ว่าเต้นให้เหมือนแม่ยิ่งให้มันได้อารมณ์ของแดนเซอร์หญิง นะครับ คนก็ได้ย่อง แม่นบ่ล่ะนายเอ้ย
ต้องย่นให้มันหนาขึ้น
ต้องโยนให้มันหนากว่านี้เนาะ เอาอันนี้สมมุติว่าที่นี่เขากับมาสอยใส่อันนี้บาน
4 เซนก็พอดี
ใส่สี่เส้นพอดีเนาะ
แม่น
เอาไปใส่อีกเส้นนึงทั้งที่ ใส่ปลายสุดเลยเด้อดิมสองเส้นให้มันทอกัน พี่น้องเบิงส่วนมันสิเป็นชุดแต่ละอันอันนี้มาขึ้นตัวอย่างให้น้องๆเขาเบิงนะครับหลังจากนั้นก็สิได้พากันเฮ็ดกันนะฮะผมก็สิได้จัดไลฟ์สดหาเงินพอได้มาจ่ายค่าน้ำค่าไฟอันนี้ใส่ไฟได้ครับจากเย็บผ้านี่6 ตัว นะฮะแต่ก่อนนี่ ปีแรกๆเขาใส่จักเย็บผ้าเย็บน้ำกันมีจักอยู่3 ตัวเย็บน้ำกัน นี่เป็น พีโออันนี้อีหยังนี่
มงกุฎฟ้อนเสิร์ฟ
โอสิเฮ็ดมงกุฎฟ้อนเสิร์ฟเฮ็ดไม้บ่
แม่นครับ
เฮ็ดไม้ใส่ปีหน้า นะครับพี่โอออกแบบเองบ่
แม่นครับ
เฮ็ดให้มันหน่อยก็เก่า เฮ็ดให้มันหน่อยก็เก่า อันมีอันแล้วไป อันที่สำเร็จแล้วโอ้ อันนี้อันสำเร็จแล้วแม่นบ่ เอา เนี่ยพี่โอเพิ่นออกแบบให้ใหม่นะครับชุดฟ้อนเสิร์ฟมงกุฎหมอลำนี่เพิ่นเฮ็ดเอง นะครับใส่เวลาว่างหัวหน้าบ่ทันได้สั่งงานเพิ่นก็เลยหาแนวเฮ็ดนะครับหาแนวเฮ็ดเองเลยอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาแล้วอันนึงเฮ็ดล่องผิดล่องถูกมาแล้วสรุปแล้วว่าสิเฮ็ดแบบนี้ก็จังได้เริ่มนะครับเริ่มเฮ็ดให้ครบทีมเฮ็ดจักอัน พี่โอเฮ็ดจักอัน
26 อัน
เอา26อันนะครับนี่ครับ มาเบิ่งไกลๆเนี่ยฮะใส่ลวดตามพี่น้อง ใส่ลวดเสริมลวดเข้าไปเสริมลวดแล้วก็บูโฟมเขาแล้วก็ ติดประดับตกแต่งเป็นแบบนี้ครับเฮ็ดแล้วแล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้โอ้สวยงาม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นี่ครับ ปกติเฮ็ดงานชุดนี่กันหลายคนนะฮะแต่ต้องแยกย้ายเพราะว่าของบางอย่างมันสั่งบ่ทันใดก็เลยเฮ็ดเท่าที่จำเป็นก่อนนะครับให้น้องๆเหลืออยู่3คน ไผแน่ล่ะเบิ่งใจเกินร้อย สามารถชิกใจเกินร้อยมีไผแน่เบิ่งหมอลำใจ สาวหางเครื่องใจเกินร้อยผู้บ่าวหางเครื่องใจเกินร้อยมีไผเบิ่งหัวหน้าไลฟ์สดบ่ ครับพระเอกนางเอกมีคนเบิ่งบ่ เบิ่งจักเทียบ่ ย่ำหัวหน้าไลฟ์สดเบิ่งแช่ให้จักเทื่อบ่ล่ะ แช่ให้ในเด้อฝากความคิดฮอดทุกๆคนนะครับก็ให้ทุกคนสู้นะฮะเดี๋ยวก็อีกบ่โดนบ่นานดอกเดี๋ยวได้รับวัคซีนเขาก็สิได้กลับมาลองมาล่ำคือเก่าหัวหน้าบ่พาเศร้าดอกสู หัวหน้าบ่พาเศร้านอกจากสูสิพากันเศร้าเอง <laughs> ครับเอาโอเคครับพี่น้องครับนะกะสิลาพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับมื้อนี้มีเรื่องมาบอกให้ฟังสำหรับเรื่องของชุดหมอลำใจเกินร้อยแต่ละปีเขาพัฒนากันอยู่ตลอดนะครับถึงจะเจอโควิดเฮากับบออยู่ซื่อๆนะครับจังใดผลงานก็ต้องมาก่อนผลงานที่มีคุณภาพจะต้อง ออกมาเพื่อตอบแทนเจ้าภาพแล้วก็พี่น้องแฟนคลับนะครับผู้ติดตามแล้วก็สนับสนุนกันโดยดีมาโดยตลอดนะฮะปีหน้างานจองล่วงหน้าไว้แล้วประมาณ140กว่าคิวนะครับกับภาวนาว่าให้โควิดผ่านพ้นไปแล้วหมอลำใจเกินร้อยก็สิได้ออกแสดงนะครับลูกหลานก็สิได้ออกทำมาหากินรับใส่พี่น้องก็ขอกำลังใจจากพี่จากน้องนะครับช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับสำหรับผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามก็ซอยกดติดตามกด Subscribe นะครับพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามซอยกดติดตามพร้อมนะครับเขามาเบิ่งมาให้กำลังใจมากดแชร์กดไลค์ให้กันบ่อยๆเด้อคือฮอดคิดถึงพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ